ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมนะสำหรับใครที่บอกว่าอยากมี ID เทพๆนะตัวดีๆนะ rank สูงๆ win rate สวยๆนะครับไว้เล่นนะครับผมในราคาเริ่มต้น50 บาทนะผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เลยนะครับผมเพจรับซื้อขายรหัสเกม ROV ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับผมนะผมรับประกันเลยนะฮะสำหรับใครที่แบบสนใจนะทักไปทางเพจได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมนะวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับผมนะมาดู skin ใหม่นะครับผมนะเป็นของ tulen นั่นเองนะครับผมนะก็เป็นแนวแบบ ทหารบ้านะเห็นใส่หมวกเบเล่นะโคตรเท่นะครับผมนะก็จากเอาเฮียทำไมกระตุกวะ เอาหายละก็นะครับผมเอ้า ค้างไอ้เหี้ยทำไมมันมาค้างบางช่วงว่าช่างมันก็แล้วกันเนาะ <laughs> โอเคนะสำหรับ mod นะครับผมนะผมเอามาจากช่องนี้เลยนะฮะอ่านว่าอะไรไม่รู้นะครับผมในนี่เลยZV Game นะครับผมนะไอ้เหี้ยอะไรวะ <laughs> อ่านยังไม่รู้โอเคนะครับผมนะก็ถือว่า พามาดู skin นะครับผมนะจริงๆผมรีวิว skin ไอ้พวกหลักๆไปแล้วนะพวกลอเลี้ยวหรือว่าซีเนียลอะไรประมาณนี้นะครับผมก็รีวิวไปแล้วแต่ก็เรามาดูแบบย่อยๆกันมาดีกว่านะครับผมนะดูโอเค เดี๋ยวดูรูปร่างลักษณะภายนอกกันก่อนนะเอ้ยทำไมมันกระตุกวะ มันไม่กระตุกมันค้างมันบางช่วงอ่ะโอ้เนี่ยดูดิ โอ้เป็นแบบแนวทหารนะคู่แข่งกับยอนอีกแล้วนะยอนมันจะมี skin หนึ่งใช่ป่ะที่เป็นของตำรวจป่ะนะครับผมเนาะ โอเคนะตอนนี้มาอยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะรูปลักษณะภายนอกก็ประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะซูมเข้าใกล้ดีกว่าเนาะ โอเค โอ้เท่อยู่นี่ มันไม่เล่นไปนะครับผมนะ ตีปกติประมาณนี้นะครับผมเนาะตอนแรกผมก็นึกจะควักปืนมายิงเฮ้ยมาแนวทหารขนาดนี้น่าจะควักปืนมายิงดีว่าน่าจะเท่กว่าเยอะเลย โอเคนะครับผมนะถ้า warp เดี๋ยวลืม ถ้า warp ไม่น่ามีนะครับผมนะไม่มีนะครับผมนะมันก็เป็นเอฟเฟกต์แบบ มันก็แบบเอ้ยอ๋อแอนิเมชันตกใจเป็นแอนิเมชันอยู่ละไอ้เหี้ยแอนิเมชันเบ่งกล้ามโคตรน่ากลัวมันเป็นแอนิเมชันปกติอยู่แล้วปะ โอเคนะครับผมนะบน skill หนึ่งกันบ้างดีกว่า โอ้ ยิงอะไรไม่รู้นะไป2ดอกนะครับผมได้3ทางนะครับผมนะนี่ครับผมแล้วก็มี stack โอ้ อะไรอ่ะ เฮ้ย stack มันสวยเมื่อกี้เดี๋ยวผมเราขอดู skill 2ก่อนละกันนะครับผมเนาะ โอ้ประมาณนี้นะครับผมนะมันก็เท่นะมันก็ไม่ใช่ว่าไม่เท่นะผมว่ามัน แนวแบบทหารโลกอนาคตงี้เหรอเฮีย อะไรนี่ดูดิ โอ้ทำไปเล่นไปโอเคฮะ ulti นะครับผมเนาะ ต้องใช้ได้เยอะ โอ้ประมาณนี้นะครับผม ulti เอ้ยมันมีตีนแมวด้วยวะตีนแมวหรือตีนหมาวะนะครับผมนะดูดิ โอ้โหตายเฮ้ยแต่ว่า stack ตอนเก็บ stack มันมีอะไรไม่รู้เก็บมาอย่างเท่เลยทุกคน เฮ้ยโหกูจะดูมัน โอเคเป็นอะไรสักอย่างนะครับผมนะแม่งมองไม่ทันไว้เหี้ยมันหมุน ก็น่าจะเป็นปืนปะน่าจะเหมือนปืนเลย เนี่ยดูดิเท่นะผมว่า มันเหมือนปืนวะ ปืนในโลกอนาคตเหรอ ใช่ปะไม่รู้นะครับผมนะ ใน สลับสัญลักษณ์บนหัวเป็นประมาณแบบ เฮ้ยรูปไดโนเสาร์เหรอ มีหัวไดโนเสาร์นะหัวกะโหลกน่าจะเป็นแบบพวกโลโก้แบบของ เขาเรียกว่าอะไร เป็นหน่วยอะไรประมาณนี้หน่วยอะไรสักอย่างนะครับผมนะ เนี่ยมีรูปหัวกะโหลกไดโนเสาร์นะครับผมนะดูดิเอ้ยไม่ใช่ไดโนเสาร์หรือนกวะ ไม่รู้ว่าดูเองกันแล้วกัน นี่ครับผมนะโหเท่อยู่โอเคเดี๋ยวไปดู skin ตัวต่อไปกันดีกว่านะครับผมนะฮะ โอเค skin ต่อไปนะครับผมนะเป็นของซินเทียนะครับผมนะฮะอ๋อไอ้มันมาคนละตีมกันเลยนะครับเอ้ยทำไมมันกระตุกวะ <laughs> มันชอบค้างเป็นบางช่วงอ่ะโอ้เป็นนกเพนกวินนะครับผมนะดูดิไอ้มันกระตุกวะ ดูฮะ ดูดิ กดเข้าไปในเกมเลยดีกว่าฮะไม่ยืนหน้านี้มันค้างเป็นบางช่วงเนาะ โอเคนะมันอยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับซินเทียก็มันก็ไม่ได้แบบดู อลังการขนาดนั้นมันก็ดูแบบน่ารักอะน่ารักใสๆประมาณนี้มากกว่านะมันไม่ได้แบบว่าแนวไฮเทคเหมือนพวกล้อเลี้ยว อะไรก่อนหน้านี้นะครับผมนะก็ดูแบบแนวน่ารักใสๆตีปกติประมาณนี้ครับผม โอ้ประมาณนี้ อะไรวะ ยืนนี่มันจะหลับนี่หว่า โอ้นี่ไงประมาณนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวลองดูดิ ก็ดูน่ารักดีนะฮะใครเป็นเมนก็ลองดูนะครับผมนะก็โอ้เนี่ยเป็นรูปหลับเป็นสีเหลืองว่ะ <laughs> โอเค skill dash ก็ไม่น่ามีอะไรมากนะครับผมนะ dash พุ่งเสียบประมาณนี้ โอ้ย เนี่ยวะก็ประมาณนี้นะครับผมนะ โอเค skill 2เปลี่ยนเป็นระยะไกลปะนี่ครับผมนะก็จะตีระยะไกลประมาณนี้ โอเคแล้วก็ เฮ้ยผมมีรูปนกเพนกวินด้วยเมื่อกี้ สัญลักษณ์นกเพนกวินวะ <laughs> ไอ้น่ารักดีนะดูดิ <laughs> แล้วก็ เอ้าใช้ไม่ทันเหรอ อ๋อไม่ใช่เราต้องผมไม่ค่อยได้เล่นมาตัวนี้ อ๋อเดี๋ยวต้องใช้ให้โดนวะ อ๋อนี่ใช้โดนเป็นรูปน้องเพนกวินนะครับผมนะเป็นน้องนะครับผมแล้วโอเคเราไปดู ulti บ้างดีกว่า ulti เนี่ยผมต้องเดินโลเดินปะ มาเทนอุ้ยเหี้ยเกือบโดนเทน ulti โอ้โหไม่ทันดูเลย ก็เป็นการแบบดึงปกติเลยนะครับผมนะดึงดูดเลือดแต่จะเป็นสีเปลี่ยนด้วยเห็นปะมีน้องเพนกวินอยู่ด้วยนะ ดูดพลัง <laughs> โอ้ยโอ้ยเย็นโอเคเดี๋ยวลองดู skill พิเศษกันดีกว่า โอ้ก็เป็นแบบสีเหลืองปกตินะครับผมนะตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะเป็นนกเพนกวินโอ้โหถ้าเป็นนกเพนกวินน่าจะเท่เลยนะไอ้ตรงกลางอะดูดิบอม ท่า warp อะเฮียลืมเกือบลืมท่า warp เลย ท่า warp ก็ไม่น่ามีนะครับผมนะเห็นปะ ท่า warp ไม่มีนะครับผม เดี๋ยวผมขอไล่ดูก่อนว่าผมพลาดอะไรไปหรือเปล่า skill 2มันสามารถทำอะไรได้บ้างนอกจากตีระยะไกลน่าจะมีแค่นี้ปะ โอเค ประมาณนี้ <laughs> โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับผมได้หมดแล้วนะสำหรับ skin นะครับจริงๆน่าจะมีอีกยิบย่อยนะมันก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะแค่นี้ก็ไม่ค่อยน่าสนใจนะผมว่า โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม bye